สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกม Velied Experts นะครับ ก็เป็นเกมใน Steam นะครับ ที่ผมเพิ่งไปเจอมานะครับอ่าแล้วก็ลองเล่นไปได้สักนิดสักหน่อยละตอนนี้เลเวลสามแล้วเนาะอ่าก็เป็นเกมยิงนะครับ ห้า วี ห้า นะครับ คล้ายๆ Valorant นะครับ แต่ว่ามันจะออกเป็นแนวแบบอนาคตนิดหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสายลับนะครับก็จะมีสายแต่ละตัวเนาะอะไรประมาณนี้เนาะก็ยังไม่ได้เล่นครบทุกตัวเลยนะเพราะว่าเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับอ่ะโอเคนะครับก็มันจะมีโหมดนะครับ ซึ่งมันเป็นโหมดแบบ Deathmatch หรือว่าเป็นโหมดวางระเบิดนะครับอ่าก็เออเออมันมันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะนี่ตัวนี้นะครับทักษะมันก็คือเมื่อโดนอ่าศัตรูโจมตีเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในสองวินาทีก็คืออารมณ์เหมือนแบบบังกะลอในไอ Apex อะมาแล้ว Korea Town
Target located. Get there and stop them.
อื้อหือเปิดฉากมาก็กินขาดแล้ว อารมณ์เหมือนพวก Rainbow Six Apex Valorant อะไรมาผสมผสมกันประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับ โอเคเราก็จะวางระเบิดนะครับ อ่า ก็จะมีการเลือกอาวุธนะครับ อ่า จะมีส่วนของปืนพกลูกซองเนาะ แล้วก็มีพวก เอ อาร์ นะครับ พวก
Is everybody ready?
อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็มีระเบิดนะครับ เรา เอ็ม พี ไฟว์ ไปก่อน แล้วก็เอาผ้าพันแผลไป นี่ โอ้ย สวัสดีพวกนายทุกคนอ่ะ โอ้ สวัสดี สวัสดี ไปสาม
I think you're the best agent for the seed.
สอง หนึ่ง let's go
Good luck.
โอเคนะครับ เรามีระเบิดนะครับ ดูจาก
Scan.
อ่า ด้านบนได้นะครับ เราจะมีระเบิดอยู่นะครับ แล้วก็ต้องไปวางจุด A หรือจุด B ก็ได้นะครับ เฮ้ย เอากันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
Scan.
อันนี้ อัน อันนี้คือเราโดนสแกนนะครับ อันนี้คือเราโดนสแกน โอ้ย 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 เฮ้ย นี่ มึงยิงอะไร มึงยิงอะไร ยิงอะไร เฮีย
This is my part.
เฮ้ย โอ้โห มาอยู่
Retrieve it now.
เฮล โอ้โห อื้อหือ
Okay, we need a better plan.
คือบอกตามตรงว่าด่านนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ปกติจะเล่นแมปที่มันสว่างๆเนาะ ไม่ <laughs> ไงดีแมปมืด เฮ้ย ยังเพิ่งรอบสองเอง ระเบิดในเกมนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าซีดเนาะ อ่า
The seed has been dropped.
เอาละพี่ซีดอะ
Retrieve it now.
โอเค เราเอาเกราะผ้าพันแผล แล้วก็สแกนนะครับ สแกน grenade ก็คือเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ก็คือมันปาระเบิดมาใช่ไหม แล้วมันก็จะสแกนคล้ายๆเหมือนโซว่าเนี่ย เฮ้ย มีการทิ้งซีด เอาละพี่ซีด อืม เก็บเลย เอ่อ ต้องเป็นต้องเป็นตานกฮูกนิดนึง เฮ้ย ก็สแกน เฮ้ย สแกนอะไร ปาไปนู่นเลย เอา เอาล้มแล้วเหรอ นี่ไง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย กดค้าง เอา เอา เอาตายแล้วเหรอ เอาแล้วมึงสแกนถูกที่ด้วยไอเวน
Magnetic field sensors activated. Get
เออตัวกระดำฉากกระดำไอ้เหี้ย มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้
Drop. Retrieve it now.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออยิงมันยิงมัน อือหื
Two rounds is enough practice.
อ
We need to get serious.
แม่งตัวละครก็ดำฉากก็ดำรถแม่งก็ดำอีกเล็งยากที่หายเลย เออผ้าพันแผลกูว่าไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ เออมันมีระเบิดมียาคืนชีพด้วย เอ้ยเราเอาปืน ปืนอักไปเลยดีกว่า นี่เรามีได้สองปืนนะครับมีปืน เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็ปืนอัก นี่สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ มากูต้องไปตามนกฮูกกันเลยเฮ้ย นั่นตัวอะไรนะ อืม ปาระเบิดไปแล้ว มามา นี่ไง ตายหนึ่ง นี่เรากด X เพื่อใช้ ability เอาเพื่อนกูตายหาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เปลี่ยนเกาะ เปลี่ยนเกาะเหมือน Apex เลย
Magnetic field sensors activated.
เอ้ยไม่ใช่ Apex ไอไอ Battlefield
Get to the safe zone now.
อืม อืม ไอ้กระสุนหมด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 โอ้โห แม่งเอ้ยแต่มึงไปหมดนะมึง อ้า คือเกมเนี้ยถ้าใครได้ถ้าฝั่งไหนได้ห้าคะแนนก่อน
You've been selected by the sea.
อ่ะ
Make good use of this chance.
ก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะ เฮ้ย โอ้ยมันสแกนอีกยิงได้ไหมเนี่ยยิงไม่ได้ด้วย
They got a U P S.
ก็สแกนโอ้โห
Take it down ASAP.
what อย่า เออลืมบอกไปว่า ไอเกมเนี่ยมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมแมปได้ด้วยเนี่ย ไอ้อยู่ข้างบนเหรอมึงอะเอออยู่ ข้างบน เหรอมึงอะอยู่ข้างบนเหรอมึงอะ
Get to the safe zone now.
เฮ้ย โอ้โหย เพื่อนมันอยู่หลังรถ เพื่อนมันอยู่หลังรถเพื่อนมันอยู่หลังรถเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย thank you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  เพื่อน thank you thank you เพื่อน
It's time to replace your armor plate.
อืมเปลี่ยนเกราะเลย ดื่มเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน
I'll be up in no time.
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าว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  เออ อืมอืมอะไรจ้าอะไรจ้าจะชูเพื่อนหรอชูเพื่อนหรอเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เออนั่นแหละ ตอนนี้เรามีซีดนะครับตอนนี้เรามีซีด ว้าวว้าวไปแล้วว้าว โดนระเบิดตาย
Even their U P S can't stop us.
เราแค่ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมมาแค่วางซีด
The seed has been planted.
เฮ้ย
Secure the area.
ตะกี้จะพูดว่าวางสไปร์นะเมื่อกี้ เฮ้ย มึงสแกนหาแม่มึง เออ ว้าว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  ไอ้เหี้ยมกูระเบิด เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ย โอ้ ว่าจบละ มา แล้วเราก็จะสลับฝั่งกัน จากฝ่ายบุกเราจะเป็นฝ่ายป้องกัน อ่ามาเลย เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็เออ เออเอาเอาเอาเป็นสแกนก็ได้สแกนสแกนกันเนต ถ้ามันชนะอีกรอบหนึ่งนี่คือ เออเรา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 ก็แพ้
Got scanned.
เอาก็สแกนมึงสแกนกูยังไงวะ ฮะ อธิบายกูที ปาระเบิดไปแล้ว
Ugh, got scanned.
ไหน อ่าแล้วเกมนี้ก็โอ้โหกี่ตัวเนี่ย เออเออบุกมาอย่างนี้ เอ้า เอ้ยกระสุนหมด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  สวยเพื่อน โอ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นยิงยิงยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้โห เออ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 ไอหัวฟูอะมึงอะ เออ ตัวแอดเลย เออเออ ยิงสวย สวย โอเค ปักเลย ปักจิ้มตูด สวย โอ้โห เกือบแล้วมึง เกือบแล้วมึง แล้วเกมนี้ก็สามารถปีน ปีนบ้านคนอื่นได้ ปีนชาวบ้านเขาได้ เฮ้ย ฟึบ ขึ้น เอา เอา ขึ้น สวย เฮ้ย สแกน ปาระเบิดไปแล้ว เฮ้ย อยู่นู่นไง อุ้ย เจ็บ เจ็บปะซี่ เจ็บปะซี่ โอ้โห ไม่ตายวะ
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
โอ้โห มอง มองโคตรยาก หน้าจอมันเป็นจุดๆๆๆๆอะ เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่โดนเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไรจะมาแอบลอยเหรอ จะมาแอบลอยวางเหรอ เฮ้ย ตอนนี้กระสุนเราเหลือสามสิบเจ็ดนะครับ เฮ้ย เออ ขออนุญาต finish ขออนุญาต finish
Already? <sighs> This is no fun.
ขออนุญาตปล้นเลย เออ เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนะเว้ย มันอยู่ตรงนั้นอะ ใช่เปล่าวะ ได้ยินเสียงหรือว่าเสียงเพื่อนวะ แล้วกระสุนเราไม่มีแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ยิงอะไร นายยิงอะไร แอบ เฮ้ย ได้ยินเสียงทางขวา โห ได้ยินเสียงวิ่งโคตรไกลอ่ะ
The seed has been planted.
ฮะ
Go and defuse it.
นั่นมันวาง มันวาง A มา กูจะเสี่ยงกับ ยี่สิบสอง นัดกูนี่แหละ
Uh, I'm not dead yet.
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เหรอ โอ้ย เฮ้ย อืม โอ้โหเฮ้ย
Uh-oh. Tracking assistance will be here soon.
เฮ้ย ชนะเหรอ
Hurry up.
เดี๋ยว อดชนวน นิดเดียว นิดเดียว เออ โอ้ย คาถาช่วยชีวิตนะเนี่ย เออ รูทศพเลย โอ้โห ชนะได้ยังไงวะ เอาละครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นปืนอักนะครับ แล้วก็เกาะผ้าพันแผลเหมือนเดิม เอาโอเคเต็มแล้ว กันเนต สแกน เออ เมื่อกี้เราซื้อ อ่ะ อ๋อ ของที่ซื้อจากรอบแล้วก็มีอยู่นะครับ มีกระป๋องนะครับ มีกระป๋องโดรน โอเค เราจะเป็นหน่วยจาก อ่า บนฟ้าแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ อยู่นู่น เฮ้ย ไอ้ขำๆนะพี่ ขำๆนะพี่ ฟูแม่งเปิดเผยตำแหน่งแม่มึงอะ เอาโดรนไปกิน โดรนไปเลย สแกนแหวว นะเอ๊ะ โอ้ยไม่ตาย
The seed has been planted. Go and defuse it.
เฮ้ย
They got a U P S. Take it down ASAP.
โอ้โห มีระเบิดควันด้วย เฮ้ย แย่ละ สวย สวย เฮ้ย เฮ้ย เออ เอา
Uh-oh.
ต้องยิงอ่ะอ๋อ
System
โอเค โอเคโอเค
Hurry up. Good. Their U P S
แม่งเอ้ย สวยเพื่อน สวยมากครับลุง ลุงสุดยอดมากเลยอ่ะ ผ่านผ่านแผลโชว์ไปสักทีหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เราจะขึ้นไปที่ข้างบน แล้วก็ทำการสแกน โอ้ ตรงนี้แม่งมองได้แค่นิดเดียวเองอะเฮ้ย เออ เออ เฮ้ย โอ้ย เกือบ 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 เฮ้ย เกือบแล้วมึง เกือบแล้วมึง เฮ้ย
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
เอา เหลือสองสอง เฮ้ย สวยเพื่อน เปิดเผยตำแหน่ง เฮ้ย อืม คาทิ้งให้หมด
Your party is over now.
เดี๋ยวว่า เฮ้ย มึงจะไปวางเหรอฮะ นั่นไง เออ จะวางเหรอ จะมาวางเหรอ ปนเลยเสมอ โอ้โห อะไรวะ ไม่มี match point เหรอ
What a buzzkill.
So frustrating.
อือหือ ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ เออ อ่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยนะครับ อ๋อ damage ที่ทำ โอ้โห เราได้เยอะสุดเลยสามแปดแปดแปด เช็ดแค่ คนหัวความอันตราย วันนี้เรา damage สุดในห้องเลยนะเนี่ย <laughs> ฟื้อ อื้อหือ เพิ่มมาเลย โอเคนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็กดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม